พีซเป็นลูกติดที่พ่อไม่ค่อยใส่ใจ แม่จากไปตั้งแต่เขายังเด็ก และแม่เลี้ยงก็ไม่ชอบเด็กผู้ชายเลย ทุกวันพีซต้องเดินไปโรงเรียนเอง ไม่มีใครเคยมารับ แม้แต่ครั้งเดียว เพราะแม่เลี้ยงบอกว่าโตแล้วดูแลตัวเองได้ ต่างจากน้องสาวลูกแท้ๆของแม่ใหม่ที่พ่อไปรับไปส่งทุกวัน พร้อมรอยยิ้มและคำว่าลูกพ่อ อาหารมื้อเย็นที่บ้านไม่เคยมีที่ของพีซ แม่เลี้ยงบอกว่าถ้าเขานั่งด้วย ลูกสาวจะร้องไห้และพ่อเงียบเสมอ พีทต้องนั่งกินไข่ต้มในครัวคนเดียว ไม่มีใครถามว่าอิ่มไหม หรืออยากกินอะไร ที่ตรงนั้นไม่มีแม้กระทั่งเสียงของความห่วงใย ของเล่นชิ้นใหม่มาถึงมือน้องสาวเสมอ ตุ๊กตา เครื่องครัว ของน่ารักวางเต็มบ้าน แต่สำหรับพีซไม่มีอะไรใหม่เลย พีทเล่นหุ่นยนต์เก่าแขนขาด ขยับไม่ได้ แม่เคยซื้อไว้ให้ก่อนจากไป พ่อไม่เคยถามว่าพีทรู้สึกยังไง วันเกิดพีทไม่มีใครจำได้ พีทซื้อขนมปังกับนมให้ตัวเอง นั่งเป่าเทียนคนเดียวในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ วันเกิดของน้องสาวมีทั้งเค้กก้อนโตและตุ๊กตาตัวใหญ่ ทุกคนยิ้มหัวเราะและมีความสุข ยกเว้นพีทที่ได้แต่นั่งมองอย่างน้อยใจ ความสุขที่พีทเคยมีกำลังหายไป ในสายตาของพ่อไม่มีพีทอยู่เลย พ่อหัวเราะกับน้อง แต่ไม่เคยเรียกชื่อพีทแม้แต่ครั้งเดียว น้องสาวทำของตกแตก พีทแค่เข้ามาห้าม แต่น้องตกใจร้องไห้ แม่เลี้ยงกลับเข้าใจผิดว่าพีทเป็นคนทำ เพื่อนล้อว่าพีทไม่มีแม่ พ่อก็ไม่รัก พีทพยายามอดทน แต่น้ำตาก็ไหลไม่หยุด สุดท้ายความโกรธก็ระเบิดออกมาเป็นหมัด ฝ่ายปกครองเรียกผู้ปกครองมา แต่พ่อไม่เคยถามเหตุผลมีแต่คำดุด่า กับมือที่พร้อมจะลงโทษ พีทน้อยใจที่พ่อไม่เคยฟังเขาสักครั้ง เขาเดินหนีออกจากบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง โชคดีที่ป้าข้างบ้านเห็นก่อนที่เขาจะหายไปไกลกว่านั้น ป้าพากลับมาส่งแต่พ่อไม่มีแม้แต่ความห่วงใย ไม่มีคำถามว่าเป็นอะไร มีแค่คำตำหนิว่าเพราะพีททำให้บ้านวุ่นวาย พีทแค่อยากเล่นกับน้องแต่น้องร้องไห้ พ่อกลับดุว่าเขาทำร้ายแล้วพูดว่าถ้าอยู่บ้านดีๆ ไม่ได้ก็ออกไปเลย พีทนั่งร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว เปิดก๊อกน้ำกลบเสียงสะอื้น น้อยใจที่พ่อไม่เคยสนใจ และไม่ฟังคำอธิบายแม้แต่คำเดียว พีทเด็กชายวัย 12 ปี ตัดสินใจเดินออกจากบ้านอีกครั้ง ค่ำคืนนี้ยังคงเงียบเหงาเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องแคบอีกต่อไปแล้ว พ่อเรียกชื่อพีทซ้ำๆแต่ไม่มีคำตอบเปิดประตูเข้าไป พบแค่ความว่างเปล่า กับกระดาษแผ่นหนึ่งที่วางอยู่บนเตียง พ่อนั่งร้องไห้ อ่านจดหมาย พีซขอโทษที่เป็นเด็กดื้อ เขาเชื่อว่าถ้าเขาไม่อยู่ พ่อคงมีความสุขมากกว่านี้ และเขาจะไปอยู่กับแม่บนสวรรค์ บนสะพานที่เงียบเหงาไม่มีร่างของพีท มีเพียงกระเป๋าเก่า และรองเท้าคู่หนึ่งที่วางอยู่ตรงขอบสะพานอย่างตั้งใจ อย่ารอให้คนสำคัญจากไป แล้วค่อยพูดคำว่าขอโทษ หรือเริ่มให้ความสนใจ ลูกทุกคนต้องการความรักจากพ่อเท่ากัน ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง ชีวิตของเรามีคุณค่า อย่าจบมันเพียงเพราะไม่มีใครรัก ยังมีอีกหลายคนที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง แต่เขายังสู้ เพราะเขารักตัวเอง ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ช่องน้องถิงถิง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองจะไม่พลาดละครสนุกๆแน่นอนค่ะ